สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่เจ้าแหนมคึกครับตอนนี้ อ่าเน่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  อ๋อเดินนะเดินนะ กับเจ้าทีเล็กดีครับทีเล็ก อ้าว เดินนะอ๋อ ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ อ๋อเราเดินนี่ครับอ๋อเดินนี่เดินนี่ครับ เจ้าก็อดซิลล่า อ๋อ อ๋อ มีอะไรอีกครับมีควายอ๋อ ควายล้มไปแล้วโอ้ควายล้มไปแล้ว อ๋อ เออ อ๋อ มีอะไรอีกครับอ๋อ ซุปเปอร์ฮีโร่เราเต้นโชว์ครับเต้นโชว์ครับเต้นโชว์ อืม กับเจ้าสิงโต อ๋อ สิงโตสิงโตสิงโต กับเจ้าหมอ หมาเห่าแล้ว เอ้า อืมมีอะไรครับ มีหมู อ่า มีเจ้าอูราบ แน่ มีเป็ด แน่ มีหมู แน่แน่แน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย